เว้น 3 จังหวะอ้าว
หนึ่ง พอเราเว้นไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไปเลย 3 จังหวะตุ้มหนึ่ง
ตุ้มมาตุ้มมาตุ้มหนึ่ง ตุ้มมาตุ้มมาตุ้มสอง
ตุ้มสอง
ตุ้มมาตุ้มมาตุ้มสามไปตุ้มมาตุ้มมาตุ้มหนึ่งโทษที
หก
นับหนึ่ง
สาม
สี่ห้าหกเจ็ด
นับ
สอง
1 2 3 4
ห้าหกเจ็ด
นับ
สาม
1 2 3 4
ห้าหก
7นับ
สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
7 7 1 2 3 4 5 6 7 8
หนึ่งสองสามสี่
5 6 7 9 1 2 3 4ครั้งสุดท้าย
เก้า สองสุดท้ายนะครับ ห้าหกเจ็ดสิบรวมมือเสร็จแล้วก็รวมมือโอเพลงโคราชตั้งมือขวาจีบมือซ้าย
6 7 10
กิจกรรมก็
เอียงศีรษะด้าน
รำวันแรก
ขว
ขวา
นะครับ
า
นะครับ แล้วก็ยืนนิ่งๆนะครับทีนี้ดูจัดระเบียบร่างกายให้สวยงามนะครับมือพยายามให้ตั้งมือหน่อยครับตั้งอย่างนี้ครับมือเนี้ยอย่าไปอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ไว้แล้วก็หุบศอกลงมาหน่อยนึงจะสวยนะครับ
รำบวงสรวงพระนอนนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ เสร็จจบ
พนมมือ
พนมมือพานห่มผ้าพระนอนเนาะ เดินมือขึ้นตามจังหวะนะครับไม่ต้องรีบอันนี้คือเรียกตีบทนะครับรำตีบท เดินมือลง เดินมือลงเสร็จอยู่ที่หน้าอก ปึ๊บตีแบบตัวเราตั้งมือซ้าย
อ้าว มือซ้ายจีบเข้าที่อก
เข้าอกเอียงด้านขวานะครับเอียงด้านขวา จีบสองข้างศีรษะตรงกลางเดินมือขึ้นพรมสีหน้าศีรษะตรงกลางเหมือนเดิม
สองมือ
เสร็จไปเพลงโคราชท่าเพลงโคราชเริ่ม
เริ่มขวา
หนึ่ง สอง
7 ครั้งนะครับ
สาม สี่ ห้า
5
หกเจ็ดหมดครับ เจ็ดตบมือครั้งที่แปด
7 ตบมือ ต่อไปสอดสร้อยเริ่มมือซ้าย
สอดสร้อย เวลาเราเปลี่ยนมือยืดยุบด้วย
1 พอเราเปลี่ยนแล้วก็ย่อลง
ย่อยื
พอขึ้นมือเสร็จยืด
ด ไม่ต้องรีบนะครับอันนี้ช้าๆไป
2
สอง
3
อะไรแล้ว สี่ไปเปลี่ยนห้า
5
เปลี่ยนหก
ครั้งสุดท้ายประมาณ7
เปลี่ยน 7ได้ไหมครับ
กดครั้งที่ 7 กดครั้งที่
ครับกดขาก้อย
7ยับขาขวานับหนึ่งเลยนะครับ1 2
ไป
เดี๋ยวรอฟังนี้ตั้งท่าใจเย็นครับใจเย็น1
เดี๋ยวรอฝั่งนี้ก่อน
2 3ย่ำ
มือ
1 2 3นับ 1
3 4เว้น นับหนึ่งด้านนี้
2
เอาไปเลยไปเรื่อยๆ
3
3
3 4 1 2 3 5 6 7
ย่ำเท้าให้ลงจังหวะปรบมือนะครับ
8 1 2 3 9 1 2 3 10 เปลี่ยน
9 หมด กอดมือ 1 2 3
1
มือสูงอย่าสูงเกินนะครับ
2
เอียงศีรษะให้ถูก
3 4 5 6 7
ทันไหม
8
เอียงศีรษะให้ถูกนะครับระวังล้ม
9 หมด10 2ต่อไป
ท่าที่ 3 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3
ปาด1 2 3 2 3
1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7
4 5 7
1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 สุดท้ายโม
8 9 3 1 2
1 2 3 จีบอาจารย์เอ็มหยุดก่อนลักษณะการจีบเราจีบยังไง
ตรงหลัง 1ตรงหีลังครับ
จ บ 1 2 3ตรงสี่หน้า
3 2
1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 สุดท้าย2
1 2 3 2 2 3 9
3 10นิ่งไว้นะครับท่าต่อไป
จีบข้างหน้าเรา
จีบอันนี้นับเร็วทุกจังหวะนับ
จีบ จีบ นับ ทุกครั้งที่เราแตะเท้า 1 แตะ
1 1 แตะ
2 แตะ
2แตะ3 5นะครับ 4
3 แตะ 4 9ล
5
6
ทิ้งเข่า
7คุกเข่า 8ซ้อนปลายเท้าไหม 9
แต่มันจะกราบ
10
แต่ผู้หญิงนั่งแบบนี้
มันต้องซ้อนปลายเท้านะ
แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงนั่งทับอย่างนี้นะครับโทษทีพอดี ของเอ็มเป็นผู้ชายเนาะ
ท่าเทพธิดานะครับท่าเทพธิดา
เอาผู้ชายเป็นถ้าเป็นผู้ชายรำ
ผู้ชายก็ต้องเทพบุตรนะครับ
เสร็จแล้วก็มันจะเป็นเข้าสู่ตรงที่เป็นคาถาอันนี้ถ้าใครเคย
ถ้าใครเคยรำรอบที่แล้วใช้เหมือนเดิมนะครับ นะโมสามจบ
นั่งพนมมืออย่างเดียวแล้วก็กราบตามจังหวะ
ตักจังหวะ3ครั้ง แค่นี้นะครับในท่อนที่เป็นคาถาบูชาพระนอน
ก่อนเนาะ นะครับลอง
เข้าเพลงไหม
ครับ เดี๋ยวให้นั่งพักแป๊บนึงนะครับ
ร้อนไหมครับ ไม่เนาะ
ใช้มือซ้ายปาดนะครับ
1 2 3 1หยุดก่อน
นิ่งไว้ก่อนครับทีนี้
หยุดก่อนคือตรงนี้เนี่ย
เรา
ปาดมือไปอย่างนี้นะครับ
ปาดจากล่างขึ้นบน
เสร็จแล้วก็ ตั้งขึ้นปุ๊บ
ระดับเรา
เราเอาตรงนี้นี่เราเอาตรงนี้นี่ไป 1 2 3 4แล้วก็หมุนตัวลองไหนส่งหลังไปเลยนะครับเหมือนท่ายุงฟ้อนหางนะครับท่านี้แล้วก็แตะเท้าซ้ายเอียงศีรษะด้านซ้าย ย่างเท้าไป 1 2 3 แตะ อันนี้ท่า ลมสีหน้านะครับต่อ 1 2 3 3
ใช่ไหม ปึ๊บ
1
เรา
2 3
ข้างหน้าเราเลย
4ก้าวเท้าไปเลยได้ไหม5 5ครับแล้วค่อยนั่งลงเพราะว่าถ้านั่งไม่เป็นจังหวะเดี๋ยวจะล้ม
เอาก้าวแล้วค่อยนั่งเนาะ
3 5ใช่ก้าวเท้าไปแล้วค่อยลงลอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9วางมือ 10 10แล้วค่อยวางเนาะ ได้ไหมครับ
จนท้ายเพลงมันนะครับประมาณเกือบ
ลองอีกครั้งหนึ่งครับผม
ลองอีกครั้งหนึ่งเนาะ